นั่นนารุโตะหรือไงซาสึเกะสสเอียนยุ่งอีดอกซาสึเกะทำไมนายไม่กลับไปที่หมู่บ้านโคโนฮะล่ะกลับไปทำเพี้ยอะไรละ่ะฉ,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 ฉัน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 เฝ้ารอปาตลอดเลยที่จะได้เจอนายฉันจะพานายกลับไปที่หมู่บ้านไม่ได้ยินหรือไงหรือไอ้ปัญญาอ่อนฉันก็บอกไปแล้วไงว่าปล่อยให้ฉันอยู่คนเดียวเธออะไรนะแต่นายคือเพื่อนรักของฉัน ต่อให้ต้องหักหำนายฉันก็จะเอานายกลับไปที่หมู่บ้านให้ได้โอ้นารุโตะโอนารุ <c oughs> โตะ <c oughs> นายช่างน่ารักฟิงมากมากเขารักตัวเองนะนารุโตะมึงคือเพื่อนกูไอซัดไอหน้าเช็ดเม็ดมึงคือเพื่อนกูไอซัดไอหน้าปรี ตอนต่อไปขอ,อนินชาจบคาถานารุโตเฮ้ซาสุเกะนายไป hey, ทำอะไรม hey, <hey>, hey. าทำไมถึงใหญ่ขนาดนั้นน่ะหุปากซานารุโตอยากเสือกได้ไหม